สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ซันเกริล์สปอต์นิวส์ นะคะ เป็นรายการกีฬาสไตล์น่ารักน่ารัก และตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับทิพย์ศศิมาเวชอัสดรกุลค่ะ ซันเกริล์สปอต์นิวส์ ของเรานะคะ ก็เป็นรายการกีฬาที่จะมาสรุปผลฟุตบอลของลีกดังในยุโรป และก็ยังมีข่าวกีฬาอื่นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามาอัปเดตให้ชมกันด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ทางรายการก็ยังคงมีผลการแข่งขันในแต่ละลีกมาให้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ บุกไปเยือนซันเดอร์แลนด์ เกมนี้นะคะซันเดอร์แลนด์ขึ้นนำไปก่อนจากแคร็กการ์ดเนอร์ค่ะ หลังจากนั้นฝั่งอัสนานจานูซาสนะคะ ปีกดาวรุ่งของผีแดงเนี่ยก็ซัดอีก 2 ประตูทำให้แมนยูนะคะพลิกกลับมาชนะ 2 ประตูต่อ 1 ด้วยกันค่ะ คู่ต่อมานะคะเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตัน เกมนี้ค่ะเอเวอร์ตันออกนำไปก่อน 1 ประตูต่อ 0นะคะจากลูกากู แต่ว่าเจ้าถิ่นเนี่ยได้ 3 ประตูรวดเลยทีเดียวค่ะ จากเนเกโดอากูเรโรและก็จากการทำเข้าประตูตัวเองของทีมฮาวเวิร์ดค่ะ หมดเวลาทำให้แมนซิตี้ชนะไป 3 ประตูต่อ 1 ค่ะทางด้านของลิเวอร์พูลนะคะก็เปิดถิ่นแอนฟิลด์ค่ะต้อนรับคริสตัลพาเลสนะคะลุยส์ ซัวเรสยิงให้ลิเวอร์พูลออกนำไปก่อน 1 ประตูต่อ 0 หลังจากนั้นแดเนียลสเตอริดค่ะยิงออกนำเป็น 2 ประตูต่อ 0 ด้วยกันนะคะเจ้าบ้านเนี่ยมาได้ประตูปิดท้ายจากจุดโทษโดยสตีเวนเจอราร์ดค่ะและคริสตัลพาเลสนะคะก็ได้ยิงคืนมาได้อีก 1 ประตูจากจูไวเกลหมดเวลาลิเวอร์พูลชนะไป 3 ประตูต่อ 1 ค่ะ ฟากของอาร์เซนอลนะคะในเกมนี้ต้องบุกไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนค่ะเกมนี้เนี่ยเจ้าถิ่นได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะคะจากเคลาดิโอจาคอบทำให้อาร์เซนอลนะคะต้องบุกอย่างหนักค่ะเพื่อที่จะหวังทำประตูให้ได้นะคะและก็เป็นแจ็ควิลเชียร์ที่ซัดให้อาร์เซนอลเนี่ยหมดเวลาเลยเสมอกันไป1 ประตูต่อ 1 นั่นเองค่ะมาดูเชลซีกันบ้างนะคะในเกมนี้ต้องบุกไปเยือนนอริชซิตี้นะคะแล้วก็ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังเช่นเคยค่ะถล่มเจ้าบ้านไปขาดลอยเลยนะคะ3 ประตูต่อ 1 ด้วยกันจากการทำประตูของออสการ์เอเดนอาซาและก็วิลเลียนนั่นเองค่ะส่วนเจ้าบ้านนะคะได้ประตูปลอบใจมา1ประตูจากแอนโทนีพิงคินตันค่ะมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะคะดอร์ทมุนด์ค่ะต้องบุกไปเยือนโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตนะคะเกมนี้เสือเหลืองเนี่ยต้องเหลือผู้เล่นเพียงแค่10 คนเท่านั้นนะคะเมื่อมัตฮูเมลโดนใบแดงไล่ออกไปทำให้โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตนะคะชนะไป2 ประตูต่อ 0 ค่ะมาชมอีกคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับเลเวอร์คูเซนนะคะเกมนี้บาเยิร์นขึ้นนำไปก่อนจากโทนี่โครสนะคะแต่ว่าเลเวอร์คูเซนเนี่ยตามมาตีเสมอได้จากซิดนีย์แซมมาเวลาทำให้เสมอกันไป1 ประตูต่อ 1 นั่นเองค่ะ มาที่ฝั่งลาลิกาสเปนกันบ้างนะคะบาร์เซโลนาค่ะฟอร์มยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะเกมนี้เปิดถิ่นคัมนูต้อนรับเรอัลบายาโดริกนะคะแล้วก็ชนะไป4 ประตูต่อ 1 จากการทำประตูของอเล็กซิสซานเซส2ประตูซาบีเฮอร์นันเดสและเนย์มาร์คนละ1ประตูนะคะส่วนทีมเยือนค่ะได้ประตูจากซาบีอูเกรานั่นเองค่ะ คู่ต่อมานะคะเรอัลมาดริดค่ะต้องบุกไปเยือนเลบันเต้แต่ว่าเจ้าบ้านนะคะออกขึ้นนำไปก่อน1 ประตูต่อ 0 จากปาปาติยาวารานะคะและเซอร์จิโอรามอสมายิงตีเสมอให้เรอัลมาดริดแต่ว่าเจ้าถิ่นค่ะขึ้นนำเป็น2 ประตูต่อ 1 จากนาเบลเอสซานะคะหลังจากนั้นอัลวาโรโมราตาค่ะมายิงตีเสมอแล้วโรนัลโดก็ยิงลูกที่3ทำให้หมดเวลาเรอัลมาดริดพลิกกลับมาชนะ3 ประตูต่อ 2 ด้วยกันค่ะ มาชมกาโซเซเรียอิตาลีกันบ้างนะคะ คู่แรกค่ะ นาโปลีเปิดบ้านต้อนรับลิวอโนนะคะ และก็ถล่มผู้มาเยือนถึง 4-0 จากการทำประตูของโกลันปานเตส ก๊อกฮานอิลเลอร์ โจโซมาเรีย คารินจอ และมาเล็กแฮมซิกนั่นเองค่ะ มาชมคู่บิ๊กแมตช์กันบ้างนะคะ ระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านพบกับเอซีมิลานค่ะ โดยในเกมนี้นะคะ ทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำจากชาลซีมูนตาลีแต่ว่าเจ้าถิ่นก็มาตีเสมอจากอันเดรปีโลนะคะ แต่ว่ายูเวนตุสเนี่ยก็ได้ประตูขึ้นนำจากเซบาสเตียนโจวินโกค่ะ และก็หนีห่างเป็น 3-1 จากจอโจคิเอลินีก่อนหมดเวลามิลานมายิงได้อีกหนึ่งประตูจากซาลีมุนตารีแต่ว่าก็ไล่ไม่ทันนะคะทำให้หมดเวลายูเวนตุสชนะไป 3-2 ค่ะมาที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสกันนะคะ มาร์เซย์ค่ะ เปิดบ้านรับการมาเยือนปารีสแซงต์แชร์แมง เกมนี้นะคะ เจ้าถิ่นได้ประตูขึ้นนำจากอังเดรเอลเยล แต่ว่าเปแอสเชซัด 2 ประตูรวดจากแม็กซ์เวล และจากจุดโทษของชลาตันอิบราฮิโมวิชค่ะทำให้หมดเวลาเปแอสเชบุกมาชนะไป 2-1 ด้วยกันค่ะ ไปดูสรุปผลการแข่งขันและอันดับคะแนนนัดล่าสุดพร้อมกับตารางแข่งขันสัปดาห์ต่อไปกันนะคะ มานูเอล เปเยกินีค่ะนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะก็ได้กล่าวชื่นชมลูกทีม หลังจากเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ 3-1 ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเกมก่อนหน้านี้เพิ่งจะบุกไปแพ้วิลล่ามา 3-2 แต่ว่าลูกทีมก็สามารถกลับมาคว้าชัยได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวค่ะ โรเจอร์นะคะนายใหญ่ของลิเวอร์พูลก็รู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากค่ะ กับฟอร์มการเล่นของลูกทีมในนัดล่าสุด ที่เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ 3 ประตูต่อ 1นะคะ โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่ทำเกมกันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ และก็กล่าวชื่นชมคู่หัวหอกของทีมค่ะ ระหว่างแดเนียลสเตอริดกับลุยส์ ซัวเรสว่าเล่นกันเข้าขาได้ดีเลยทีเดียว และเราก็ยังมีข่าวกีฬาอื่นในรอบสัปดาห์มาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ มาเริ่มกันที่เทนนิสกันค่ะ ในรายการ China Open รอบชิงชนะเลิศที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ระหว่างราฟาเอลนาดาลกับโนวัคยอโควิกนะคะ ผลปรากฏว่ายอโควิกค่ะ เป็นฝ่ายเอาชนะนาดาลไป 2 เซตรวดนะคะ ด้วยคะแนน 6-3 และก็ 6-4 ค่ะ คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่ 4 แล้ว มาที่ความเร็วกันบ้างนะคะ ในการแข่งขัน Korea International Circuit ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เซบาสเตียนเวทเทลนะคะคว้าแชมป์สนามนี้ด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 43 นาที 13.701 วินาที ถือเป็นแชมป์สนามที่ 8 ของฤดูกาลนี้แล้วด้วยค่ะ และ Sun Girl Sport News นะคะ ต้องขอเชิญร่วมสนุกเชียร์กีฬาและเล่นเกมกับ 138.com เล่นตอนนี้และเริ่มต้นรับรางวัลใหญ่ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง www.138.com โดยเรามีเจ้าหน้าที่ให้บริการผ่านทาง Live Chat โทรฟรีที่หมายเลข 001-800-8526774 หรืออีเมลมาก็ได้นะคะที่ tcs@138.com ที่สำคัญเลยอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ที่ 138 Facebook พร้อมกับติดตามเราได้ที่ 138 Twitter และทาง 138 YouTube กันนะคะ 138 ขอเสนอการฝากเงินแบบใหม่ค่ะ ที่คุณฝากเงินได้รวดเร็วและปลอดภัย ลองตอนนี้สอบถามข้อมูลได้ที่เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ของเรานะคะ ทางด้าน 138.com ค่ะ ก็เป็นพันธมิตรเดิมพันอย่างเป็นทางการของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรวัตฟอร์ดของอังกฤษอีกด้วยล่ะค่ะ ขอให้ชมฟุตบอลเป็นเกมกีฬานะคะ พบกับรายการ Sun Girl Sport News ได้ใหม่ทุกวันอังคารสำหรับวันนี้ทิปลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ